เช้านี้ บรรยากาศที่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหนักตกแรงตกหลายชั่วโมงเลย ไอ้เราก็นอนลุ้นเจน ว่าเขาจะล่มไหมน้อ ก็เลยเดินออกมานา ลมพัดเย็นๆ ตอนเช้านะพี่น้อง ตอนเช้าลมเย็นๆ ด้วยจ้าทุกคน ข้าวนอนอยู่หน่อยหนึ่ง ไกลๆ นู้น นั่นแหละ ไอ้เราก็กำลังจะชงกาแฟกินเนาะ พ่อบ้านก็รีบจัง ก็เลยได้ชงกาแฟใส่ บอกว่า เอ้า มากินกาแฟอยู่ที่นาก็ได้ มาเอาบรรยากาศนะทุกคน กาแฟร้อนจ้า บรรยากาศยามเช้าสดชื่นเด้อพี่น้อง ฉันไม่กล้าเดินไปทางนู้นเลย มันแฉะ วันนี้ไม่ได้ใส่บูทมา ไม่กล้าเดินไป พ่อบ้านเดินไปแล้ว ไปดูว่าเขาล่มบ่ ล่มหลายบ่น่ะนะ ถามว่าล่มไหม ล่มอยู่นั่นแหละ แต่ว่าจักล่มหลายล่มน้อยเนาะ ลงมานา ทานกาแฟไม่ทันเขาไง เขาชวนแล้วเขาก็จะมาเลย <laughs> บรรยากาศดีๆ อย่างนี้กินกาแฟร้อน ได้บรรยากาศเลยนะทุกคน น้ำเพิ่มหลายอยู่ น้ำเพิ่มหลาย ดูรวงข้าว รวงข้าวงามๆ หลังฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้ ลม มีลมมาด้วย บรรยากาศดีๆ กินกาแฟฟินๆ เด้อจ้าทุกคนเด้อ มารับบรรยากาศ มาส่งความสุขให้พี่น้องคือเก่าเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ที่ทำคลิปเรียว ใครที่ผ่านแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆ ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ สุพิษนาดีก็ยังจะสู้ต่อไปนะคะ